11 โมงกว่าๆ ค่ะ วันอะไรนะ วันพุธเหรอคะ เดี๋ยวภาคบ่ายนี้ต้องไปกายภาพบำบัด นะ เห็นลูก หาว่าเผือก ที่ไหนได้เป็นมัน หาว่าเผือกเป็นมันไปเหีย เออ <laughs> ของว่างค่ะ ของว่างของหวาน มันค่ะ หาว่าเผือก อร่อย น้องกรณ์ยังหลับอยู่ อาเขายังหลับอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ